เรามาดูดูดข้าวนะครับ ที่หนองกระเท้า ตอนนี้เราจะมาดูชุดนอนนา นี่ติดชุดนอนนาไว้ ชุดพกพานะครับ ติดเถียงนา เดินไฟไว้ห้าจุดนะครับ นี่
น่าจะไม่ไป เดี๋ยวจะพังพอดี
ไม่ค่ะ ถ่ายรูปป่ะ ถ่ายคนขี้เมาเฮ้ย
โอ้ยไปแล้วแต่ผีเฮ้ยงั้นถึกมาดูยัง น่าดิ้งน้อยๆดิ้งรอเงียบจิบเงียบจิบ
นี่ชุดนอนนาของเรา ที่เด็ดนะครับ ตรงนี้ ยกมาเสียบสาย นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย ตอนนี้มีไฟบอกสถานะนะครับ สามารถไปกางเต็นท์ได้เลย มาที่นาก็เสียบแผงได้เลยนะครับ เสียบแผงได้สองรูนี้ อันนี้เป็นปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นรูอะแดปเตอร์ ไปชาร์จที่บ้านได้ นี่เป็นไฟ output สิบสอง โวลต์ ต่อไฟแบตเตอรี่ได้เลย นี่สว่าง ที่นา ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ